มูลนิธิชัยพัฒนานุรักษ์ เวลานี้ มีการดำเนินการไป จนกระทั่งแล้วเสร็จ ท่านก็จะได้เห็น ที่ริมคลองอัมพวา ซึ่งตอนนี้มีตลาดน้ำยามเย็น วันนี้ผมจะได้คุยกับ ดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุล ท่านก็ เกี่ยวข้องอยู่กับ มูลนิธิชัยพัฒนานุรักษ์แห่งนี้ ก็จะเรียนถามเรื่องความเป็นมาก็ เป็นเนื้อที่ ประมาณยี่สิบสองไร่
ครับประมาณยี่ยี่สิบกว่าไร่นะครับครับ
ยี่สิบกว่าไร่แล้วมีบ้านด้วย
ก็แบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับสามส่วนก็ว่าได้คือหนึ่งบริเวณตัวบ้านที่คุณป้าประยงอยู่
ครับ ก็แกยังอยู่
นะครับก็ถวายเพียงแต่ว่าขอ
ขออยู่ชั่วชีวิต
อยู่จนกระทั่ง <laughs> จะช่วยชีวิต อีกฟากหนึ่งของถนนด้านในนั้นเป็นสวนครับยกร่องนะครับมีน้ำก็จะเรียกแพรกใช่ไหมฮะเป็นเป็นครับครับ
แพรกครับ จากลำประโดงใหญ่เรียกเป็นแพรก
บริเวณนั้น ครับลำประดงใหญ่ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือด้านริมน้ำที่ที่สวยงามนะครับเป็นแนวห้องแถวตลอดแนวเลยประมาณสามสิบกว่าห้องด้วยกัน นะครับนี้ตอนที่คุณป้าประยงถวายมา เราก็งงเหมือนกันไม่รู้จะทำอะไรบริเวณนั้นนะครับนี่ก็เป็นหลักการกันในในการทำงานของเรานะกราบบังคมทูลขอพระราโชบายจากสมเด็จพระเทพซึ่งเป็นองค์ประธานของมูลนิธิอยู่ว่าในพื้นที่ดังกล่าวนี้ควรจะทำอะไรดี ก็ได้มีการปรึกษาหารือกันนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในตอนนั้นมีคณะสถาปัตย์ของมหาวิทยาลัยจุฬาต้องการทำเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมเรื่องประเพณีพื้นบ้านอะไรต่ออะไร
วิถีชีวิตต่างๆนานา
สอดคล้องมาวิถีชีวิตอย่างที่คุณชายได้เกริ่นมาเนี่ย ก็เลยสอดคล้องกันมาดีก็มีพระราชกระแสรับสั่งให้ทางมูลนิธิชัยพัฒนานั้น ได้ดำเนินการตามแนวทางดังกล่าวเนี่ย เราก็เริ่มต้น โดยการบูรณะห้องแถว
ปรับปรุงพื้นที่
นะครับห้องแถว สามสิบสองห้องให้คืนสภาพ โดยยึดถือแปลนของเก่านะครับไม่ไม่พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคือกลับคืนสภาพเดิมทุกประการเท่าที่จะทำได้
ผมได้ไปเห็นมาแล้ว
นะครับครับครับ
ใหม่เลยเหมือนกับสร้างเมื่อปีกลาย
ครับครับใช่ครับ ครับ
นึกไม่ออกเลยว่าห้องแถวนี้เกือบร้อยปีมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับ ร้อยร้อยร้อยกว่าปีก็ผุพังหมดนะครับ
ฮะ
ตอนตอนแรกที่ได้รับมานะครับ
ครับ
เราก็ยึดแปลนเดิมไว้ส่วนในสวนก็มีการปรับปรุงอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็พยายามเอาพันธุ์พืชไม้ต่างๆที่เป็นของท้องถิ่น นะอย่างเป็นต้นของผมเล็กๆเนี่ยผมจำได้คุณแม่ผมชอบเอามาลิ้นจี่หนู
อ่า
ลิ้นจี่หนูเล็กๆนะครับ
อ่า
ช่วงเวลานี้หาไม่ไม่ไม่ค่อยมีแล้วเพื่อนที่บ้านได้เอาพันธุ์จากพันธุ์อัมพวามานะที่บ้านที่เพชรบุรีก็ก็เลย
ไม่มีแล้วครับ ครับ
เลยเลยเลยเพาะไปแล้วไปนำไปปลูกที่นั่น
เอาไปปลูกที่นั่น
ครับเราก็ได้เจอของแปลกๆนะต้นอัมพวาเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เราก็ไม่รู้ <laughs> ต้นอัมพวาก็เอารูปมาให้
อ่า อ่า
ก็ก็แปลกดีเราก็มีแสดงให้ดูด้วยแต่ในประเทศก็รับสั่งให้ติดป้ายชื่ออะไรต่ออะไรต่างๆนะครับเป็นการให้
สำหรับพันไม้
ให้ความรู้ด้วยนะครับเดินเข้ามาในสวนจะได้รู้จัก
อ่า
พันไม้อะไรต่ออะไรบ้างนะครับในส่วน ของห้องแถวเราก็ไม่ได้ให้คนออกนะครับ เหนือผู้คนที่เคยเช่าห้องอยู่แต่เดิมก็ให้อยู่เหมือนเดิมนะครับนอกจากเหนือจากนั้นก็มีส่วนพิเศษเข้ามาเหมือนกันคือทางจุฬา ขอพื้นที่ไว้สองห้องด้วยกันนะครับสำหรับทำงานกับชุมชนให้เป็นศูนย์ข้อมูลอะไรอะไร
คล้ายๆเป็น
ต่างๆนะครับ
ใครอยากจะรู้เรื่องอัมพวา
เป็นครับก็มาที่นี่เลยนะครับครับ
ก็มาตรงนี้ แล้วก็ที่ตรงนั้นมันมีอยู่สองห้อง
มี ครับ ครับ
ที่ขอทำไว้สำหรับจะเป็นอนุสรณ์
ใช่ครับ
ของ สุนทราภรณ์
ครูเอื้อนะครับ
นะฮะ
ก็เพิ่งมาหยกๆนี่เองนะครับก็ปรากฏว่าความร่วงรู้ไปถึงทางมูลนิธิเนื่องจากครูเอื้อก็เป็นคนอัมพวามาก่อน
คนอัมพวา
นะครับก็มาขอเช่าห้องเพื่อเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ครูเอื้อเราก็เห็นทุกอย่างมันสอดคล้อง
ครับ
ตามวัฒนธรรมอะไรต่ออะไรเลยนะครับก็เลย
อ่า
ได้ได้อนุมัตินะครับได้มีพระราชานุมัติให้ ทางมูลนิธิครูเอื้อได้ได้มา
ได้มาดีสองห้อง
ตั้งเป็นมูลครับได้ได้สองห้องก็มี
อยู่ทางที่ตรงที่ขายกาแฟ
ใช่ครับใช่ครับที่ใกล้ๆร้าน
ร้านอะไรชานชลา
ชานชลาเพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าเมื่อครั้งอดีตการนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งที่
อ่า
มีรถไฟสายแม่กลอง
ว่าวันละสี่ขบวน
สี่ขบวนนะฮะ
แล้วเวลาผ่านเข้าไปก่อนที่จะถึงสถานีแม่กลอง
ครับ ครับ ครับ
สองข้างนั้นจะเป็น
ครับ
ที่ค้าขาย
ครับ
แล้วก็มีร่ม เขาเรียกตลาดหุบร่ม
อ๋อ
ตลาดหุบร่มถ้ารถไฟมาหุบร่มให้รถไฟผ่าน
ครับ อ๋อใช่ใช่
พอรถไฟเข้ามาเรียบร้อยกลางร่มใหม่
ใช่ กลางใหม่
ค้าขายกันใหม่พอรถไฟจะกลับ
ครับ
ก็ปูดปูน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 
ครับก็หุบ
อ่ะหุบร่มใหม่แล้วก็ออกมาเสร็จแล้วก็หุบอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
วันละสี่ครั้งครับ
สิ่งนั้น
น่าดูมากครับที่ตรงนั้น
ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องปฏิบัติที่แปลกเลยนะครับเราไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นที่ไหน
นั่นแหละไม่เคยเห็นที่ไหน
ครับครับ
คราวนี้ตรงนี้ก็มีร้านชานชลา
ครับ ชานชลาครับเป็นร้านขายกาแฟ
ซึ่งต่อไปก็จะมี
ครับ
คนที่มาขาย
ครับ
พวกอาหาร
ครับฮะตอนตอนนี้สำหรับร้านชานชลาทางมูลนิธิก็เจ้าหน้าที่ก็ไปขายเองนะครับ
ครับ
ก็ลองดูที่เปลี่ยนสภาพตัวเองเป็นเป็นเจ้าของร้านกาแฟดูซิมันจะเดินเดินการไปได้ขายเครื่องดื่มน้ำแข็งใส
ก็ขายกาแฟ อ่าฮะ
แล้วก็พิธีพิถันนะครับว่าของขายในร้านนั้นก็เอาของเก่าๆมาขายน้ำแข็งใสที่ราดมีนม
อ่า อ่าเน้นดี
นมข้นราดอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ
อ่า พวก
มีขนมปังหั่น นะครับอบหน่อยแล้วก็มาลองพื้นอะไรต่ออะไรต่างๆจำบะใช่ไหมใช่ใช่ใช่
อ่า อ่า สมัยนี้เขาเรียกจำบะนะฮะ คือขนมปังแล้วก็
ผมเด็กๆใช่ครับ
ราดน้ำแดงแล้วก็มี
ครับ ครับใช่ครับ
น้ำแข็งใสแล้วก็
ครับ
จำบะคือมีนมข้างบน
ครับผมนมราดข้างบนครับผม
ก็เรียกจำบะ นั่นนะฮะ
ครับ
อันนี้คือขนมปังน้ำแข็งใส
ก็ก็พยายามที่จะให้มีบรรยากาศเข้าของอะไรต่ออะไรนะครับ
เก่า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 
นี่อีกด้านหลังเนี่ยก็มีลานนะครับลานเราก็ตั้งชื่อไว้เป็นชื่อสกุลของคุณป้าประยงเอาไว้นะครับนาคะวรังเพื่อเป็นอนุสรณ์ของท่านนะครับ
ครับ นาควราม
ครับตรงนั้นเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับพวกมุ่งไปที่ท้องถิ่นคือใครจะมีเรื่องหัตถกรรมเรื่องอาหารแปลกๆของท้องถิ่นอะไรต่ออะไรก็มาแสดงบนบนบนลานนั้นแล้วก็มีศาลาซึ่งตอนนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมเผอิญจัดงานพอดี ของเขาก็จำลองอัมพวาเนี่ยไปไว้ที่งาน Impact เมืองทองหลังจากสิ้นสุดงานก็ยกให้ทางมูลนิธิทั้งหมดเลยเราก็มาทำการติดตั้งไว้ที่นั่นก็มีศาลามี
อ่า อ่า
อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็เป็นสถานที่บรรยายสนทนาเกี่ยวเรื่องวัฒนธรรมพื้นบ้านอะไรต่ออะไรต่างๆก็มีกิจกรรมอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็วางร้านขายของอะไรต่ออะไรฟากสวนนั่นก็เหมือนกันอีกฟากสวนนั่นก็เป็น พื้นที่ลานแสดงเหมือนกันนะครับแล้วก็ในนั้นก็จะมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเครื่องไม้เครื่องมือการทำสวนอะไรต่ออะไรต่างๆเด็กเล็กเข้ามาจะได้
จะได้รู้ว่า
จะจะได้รู้นะครับ
วิถีชีวิตของ
ครับ
ที่สมุทรสงครามเนี่ยมันเป็นบ้านกึ่งทะเลกับสวน
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับครับผม
ถ้าริม ฝั่งทะเลก็จะมีสภาพ
ครับ
การทำมาหากินไปอย่างหนึ่ง
ครับครับผม
พอต่อมาถึงน้ำกร่อย ก็จะเป็นการเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าว
ครับผม
มีสวนมะพร้าวพอ ขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นน้ำจืด
ครับ
ก็จะมีพวกพืชผักผลไม้ต่างๆนานา อันนี้นะครับ
ครับ
ก็ เราจะมองเห็น ที่ตรงถ้าเราไปเที่ยว ที่ตรงสถานที่มูลนิธิชัยพัฒนานุรักษ์แห่งนี้
ครับครับ
ก็จะได้รู้ว่า อัมพวา
ครับ
แล้วก็สมุทรสงครามนี้เป็นยังไง
ครับ
ก็มีอะไรที่เป็น ของเก่าๆอยู่เพื่อจะให้เราได้ดู แทนที่จะไปอ่านหนังสือมองไม่เห็นจริงจัง แต่เราดูด้วยตัวเอง เห็นด้วยตาเนี่ยมันจะทำให้รู้ว่าที่ตรง เมืองสมุทรสงครามเนี่ยไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ว่าครับผม
พูดกันจริงๆนะฮะ
ครับ
ทางแม่กลองกับเพชรบุรีเนี่ย
ครับผม ครับมันเชื่อมกันครับครับผม
มันต่อกันจากทางบางตะบูน ออกไปทางบ้านแหลม
ครับครับ
ก็เข้าไปเพชรบุรี
ครับครับ
ก็มาแม่น้ำเดียวกันแหละ
แนะนำเดียวกันแต่สมัยก่อนนี้ปรากฏว่าเวลาญาติจะมาเยี่ยมกันเนี่ยใช้ทางเรือ
ฮะ ฮะ
นะฮะญาติก็จะนัดกันลงเรือแล้วก็ไป
ก็ใช่ ก็ออกมา
หาอัมพวาอะไรใช่ครับผมครับ
บ้านแหลมบางตะบูน แล้วก็ออกมาที่ยี่สาร
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เข้ามาแม่กลอง
ครับผม ใช้ทางเรือเป็นหลัก
มันมีทางน้ำกันอยู่
ครับผม
มันเป็นเมืองคล้ายๆเมืองพี่เมืองน้องกันอยู่แล้ว
ใช่ครับครับ
เพราะฉะนั้นก็คงจะสนุก
ครับ
มีคนออกมา พายเรือไม่ในคลองให้เห็น
ครับ
เป็นขบวนเรือมาให้ดูว่าชาวบ้านแต่งตัวยังไง
ครับ ครับ
เวลาจะไปงานบุญงานกุศล ก็จะแต่งตัวยังไง
ครับก็ดีครับ
จะให้เขาแต่งตัวแบบนั้น
ครับ
แล้วมาเรือพาย ทำให้เราได้ย้อนถึงว่าในสมัยก่อน ยังไม่มีวัตถุนิยม เรายังไม่มีพวก สาธารณูปโภคใหม่ๆถ้าคนที่นั่นจะไปไหนใช้เรือ
ครับ ใช้เรือเรือพาย
เพราะฉะนั้น
ไม่มีมลมลพิษด้วย
เราย้อนยุคไป ย้อนยุคไป
ครับครับ
ให้มองเห็นว่าชาวบ้านเนี่ย
ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยย้อนยุคไปว่าแต่งเนื้อแต่งตัวยังไงพายเรือไปมาหาสู่กัน
ครับ ครับ
ไปงานวัดไปทำบุญสุนทานกัน
ครับ
ผมว่าอันนี้ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกอันหนึ่ง
ครับครับ
ไม่ใช่เป็นการประกวดแต่เป็นการโชว์
ได้ ใช่ครับ
สวัสดีครับ